สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ นัดมีนี่เลย Reno5 กับ Reno5 5G นะคะ
Keep it cool.
We keep running faster and faster. I don't know what we're after yet.
ตัวนี้นะคะ กล้องเขาพิเศษตรงที่นี่ค่ะ เขามีกดไปที่เพิ่มเติม แล้วก็มีวิดีโอแบบมุมมองคู่นะคะ นี่เรากดเข้าไปใช่ปะมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย เราสามารถถ่ายกล้องหลังแล้วก็กล้องหน้าไปพร้อมกันได้ด้วยนะคะ อย่างเวลาที่เราอยากรีวิวอาหารใช่ไหมคะ เราก็อยากเห็นหน้าแบบ reaction เวลาเห็นอาหารด้วย แล้วก็ว่าอาหารเนี่ยน่ากินขนาดไหน เราก็จะมาลองใช้ฟังก์ชันนี้ให้ดูกันเลยนะคะ ว้าว น่ากินมากเลยโอ้โห ทุกคนคะ แล้วเขาก็สามารถซูมได้เป็น 3 step ด้วยนะคะ อันแรกเนี่ยก็จะเป็น 1x นะคะ 1x นะคะ เดี๋ยวเราจะ insert ภาพให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้ ส่วนแบบที่ 2 นะคะ ถ้าเราแบบหุยจานนี้น่ากินจังเลย ซูมเข้าไป นี่เป็น 2x นะคะ เราก็จะเห็นแบบ อาหารแบบว่า โอ้โห แบบใกล้ๆเยิ้มๆแบบนี้เลยนะคะ น่ากินไหมคะทุกคน แล้วมีอีกอันนึงก็คือนี่ 5x ไปเลยนะคะ เห็นทุกรูขุมขน เห็นความกรอบของหมูกรอบไหมคะทุกคน เชื่อว่าทุกคนจะหิวแล้วนะคะ ตอนนี้ เลิศสุดๆไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ชอบมากๆเลยนะคะ ฟังก์ชันนี้เหมาะกับทุกคนสายรีวิวนะคะ จะต้องไปตามด่วนเลยนะคะ Dual View Video เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะใช้กล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังไปได้ในพร้อมๆกันเลยนะคะ รับรองได้เลยค่ะว่ารูปแบบของหน้าจอเนี่ยจะแตกต่างได้กันถึง 3 แบบ ก็คือ Layout แบบ Split นะคะ ก็คือหน้าจอบนล่างที่เราสามารถที่จะปรับหน้าจอบนกับล่างเป็นกล้องหน้าหรือว่ากล้องหลังสลับกันก็ได้นะคะ แล้วก็แบบที่ 2 คือเป็น round แล้วก็ rectangle ค่ะ 2 อย่างนี้เราสามารถใช้นิ้วลากไปได้ทั่วทั้งจอเลยค่ะ ก็คือวิดีโอของคุณเนี่ยจะปรับได้อย่างอิสระเลยนะคะ สำหรับฟังก์ชันที่ 2 นะคะ ก็คือ AI Mix Portrait ค่ะ ตัวนี้นัดชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของโลกเลยค่ะ ที่เราได้สัมผัสตัวนี้นะ ก็คืออย่างแรกเลยแล้วก็สามารถเลือกวิดีโออะไรก็ได้นะคะ จากคลังภาพมาเป็นฉากหลัง เสร็จปุ๊บเราก็มาเลือก Portrait ที่เป็น Blend หรือว่า Silhouette นะคะ ถ้าเป็น Blend เนี่ยมันสามารถซ้อนภาพด้วยกันนะคะ แล้วก็ทำให้ภาพออกมาเป็นภาพที่สวยงามได้ หรือถ้าเป็น Silhouette ก็คือการเป็นตัดเงาบุคคลได้อย่างแม่นยำแล้วก็เอาไปซ้อนกับภาพฉากหลังที่เราเลือกไว้ตอนแรกนั่นเองค่ะ มันเลยทำให้เอฟเฟกต์เนี่ยมีความเหนือกว่าในรุ่นอื่นๆ นัดก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นตัวชูที่แบบว่ามีความแบบ น่าเล่นมากๆเลย แล้วตัวนี้นะคะมันจะมีโหมด AI Highlight Video นะคะ ก็คือตรวจจับสภาพแวดล้อมแสง ก็คือถ้าตอนกลางคืนหรือว่าตอนแสงจ้า ตอนย้อนแสงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะปรับให้อัตโนมัติเลยค่ะ แล้วก็วิดีโอเขานะคะจะมีฟังก์ชันที่เล่นฟิลเตอร์กับสีนะคะ ก็คือ AI Color Portrait ตัว AI Color Portrait เนี่ยก็คือดูดสีมนุษย์เอาไว้ แล้วก็ฉากหลังจะเป็นขาวดำนั่นเองค่ะทำให้ตัวเราเนี่ยดูเด่นมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็ในเรื่องของ monochrome เนี่ยก็จะมี 3 สีให้เลือกก็คือแดงชาด เขียวชอุ่ม แล้วก็ฟ้าครามค่ะ ตัวนี้ก็คือจะดูสีแดงดูสีเขียวแล้วก็สีฟ้าคงไว้ นอกนั้นก็จะกลายเป็นขาวดำหมดเลย และสำหรับตัวนี้นะคะจะมี Ultra Steady Video ด้วยนะคะ ก็คือโหมดกันสั่นนั่นเอง ได้พัฒนามาถึงเวอร์ชันที่ 3 แล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลยนะคะ กล้องหลังคือถ่ายแล้วนิ่งมาก แต่กล้องหน้าก็อาจจะมียังสั่นๆอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ถือว่ามีมาให้ 2 กล้องแบบนี้ก็คือดีมากๆเลยค่ะ และสำหรับเจ้า Reno 5 ตัวนี้นะคะ เขาฝัง Solup มาในฟังก์ชันของการถ่ายรูปเลยนะ เราสามารถไปกดที่เพิ่มเติมแล้วก็เข้าฟังก์ชันนี้ได้เลย เราก็เลือกนะคะวิดีโอที่เราถ่ายมานะคะ เป็นต่างๆนานา แล้วเราก็มา create ทำเป็นแบบพวกฟังก์ชันแฟชั่นต่างๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปเข้าแอปอื่นๆให้วุ่นวายเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ มีให้เลือกหลากหลายแบบมาก หลากหลาย mood มาก ใครนะคะที่อยากได้วิดีโอแนวไหนก็สามารถเลือกได้ตามที่เขามี template มาให้เรียบร้อยแล้วเลยค่ะ และสำหรับโหมดถ่ายภาพนิ่งนะคะ กลางวันเนี่ยก็จะมีหน้าชัดหลังเบลอ แล้วกลางคืนก็สามารถถ่ายหน้าชัดหลังเบลอได้เช่นกัน เพราะเขามีโหมด Night Flare Portrait นะคะ ที่ทำให้ข้างหลังเนี่ยมี bokeh ที่ชัดขึ้นทำให้คนโดดเด่นขึ้นนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะดูสิคะ ตัวนี้นะคะเป็นพริซึมที่แบบสวยมากๆนะคะ ไม่ว่าจะแบบหันมุมมองไหนนะคะ ก็จะมีสีที่แตกต่างกันออกไปเยอะมากๆเลย คือใครชอบสีไหนอะรวมไว้ในเครื่องนี้เครื่องเดียวแล้วค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะแบบมาในมาดเท่ๆหน่อยนะคะ มีความแบบดำแล้วก็เหลือบๆความแบบกาแล็กซี่นิดนึงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยไหม ถูกใจหรือเปล่า คอมเมนต์ไว้ด้านล่างตอนนี้เลยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เราลองกันมาจนมืดเลยนะคะวันนี้นะคะสำหรับนี่ค่ะ OPPO Reno5 5G นะคะ สี Starry Black นะคะ แต่ที่นัดถูกใจสุดๆ ก็คือนี่เลย OPPO Reno5 นะคะ สี Fantasy Silver ค่ะทุกคน คือสวยมากจริงๆ เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะมองมุมไหนเนี่ย ก็มีหลากหลายสีตามที่ทุกคนชอบได้เลยนะคะ แล้วก็ที่เราทดสอบฟังก์ชันพิเศษของเจ้าตัวนี้ไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น AI Mix Portrait แล้วก็ AI Color Portrait นะคะ สวยมาก ถูกใจนะสุดๆ ไปเลยค่ะ ยังไงก็ฝาก 2 เครื่องนี้ไว้ในอ้อมใจของทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กับช่อง AppDisqus ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากไปติดตาม IG ส่วนตัวของนัทนะคะ สามารถไปติดตามได้ที่นี่เลย NATTILiiiii นั่นเอง แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย